พันโรงบอกว่ามีกล้วยนะคะ ให้เด็กๆไปเก็บกล้วย เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่านะคะ กล้วยของโรงเรียนเรา
ใกล้จะสุกแล้วนะนี่
เครือนี้หรือเปล่าอ่ะ ที่พันโรงบอก ว้าว
เฮ้ย
โอ้สุกคาต้นเลยอ่ะ
ใช่ครู
ตอนนี้เด็กนักเรียนกำลังตัดกล้วยกันนะคะ นี่ป๊อปปี้ได้กล้วยสดๆจากต้นเลยนะคะอ่ะใช่อาชิมสิ
อยากกินนะครับ โอ้โห
ว้าว
นุ่มๆเป็นหวานครับ
หวานไหมคะ
หวานมากอร่อยหน่อย
เฮ้ยขอกินแซ่บไหม
อ่ะ
แซ่บเลย
อืมอร่อย
อร่อย
อืม
อุ้ยช่วยกัน present ดีมาก
อร่อยอ่ะ
อุ้ยกล้วยจากโรงเรียนเราเองอุ้ยใหญ่
อืม
ๆเลยอุ้ยดูมันห่าง
ใหญ่ๆเลยครูให้ดูนี่ไปด้วย
สามหนุ่ม เอากล้วยไปไหนคะ
ไปให้แม่ให้แม่ครัว
แม่ครัวครับ
อ้ายแม่ครัวค่ะ
คุณพ่อก็บอกว่าอยากกินกล้วยบวชชี
ครับผมบายบ๊ายบาย
ยูเนียเร็ว
บ๊ายบายครับ